สำหรับวันนี้นะคะ เรามีปล่อยรถกันทั้งหมด สี่ คันค่ะสำหรับรถตู้ Alphard นะคะ แต่ต้องขออภัยลูกค้า หลาย ๆ ท่านนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามท่านเลยนะคะ ที่เอและทีมงานไม่สามารถไปส่งมอบได้ด้วยตัวเอง เหตุผลหลักๆเลยก็มาจากในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิดระบาดนะคะ เป็นการหยุดพักกันนะคะ เพื่อให้เราห่างกันเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้น เอจะกลับไปหาไปเยี่ยมทุกท่านแน่นอนนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่วันนี้ เลิกดียามดีนะคะ รับรถกัน แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่เข้าใจเราด้วยนะคะ ห่างกันวันนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เจอกันวันหน้าอย่างปลอดภัยกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าเอมีมาตรการนะคะ ในเรื่องของการส่งมอบรถให้ปลอดภัยกันอย่างไรค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ
ออกเดินทางส่งมอบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดสามคันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีการเอารถส่งมอบออกไปนะคะ ทั้งหมดสามคันนะคะ ทีนี้ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของไวรัสโควิดระบาดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอกจะมาเล่าอะไรให้ฟัง คันนี้เป็น Alphard Hybrid นะคะ เอส อาร์ ซี ค่ะ สีดำนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็น Alphard นะคะ เอส ซี ค่ะ สีขาวนะคะ และคันนี้ค่ะจะเป็น Alphard นะคะ เอส อาร์ ซี ค่ะ Top Hybrid นะคะ สีขาวค่ะ พร้อมชุดแต่งเลยนะคะ ค่ะ ก็ต้องบอกต้องขออนุญาตแจ้งลูกค้านิดนึงนะคะว่าช่วงนี้เนื่องจากว่าไวรัสโควิดเนี่ยมีการระบาดกันออกไปกันอย่างกว้างแล้วนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ที่ด้วย มีทั้งกรุงเทพมีทั้งต่างจังหวัด มีทั้งหลาย ๆ ที่นะคะ เพื่อเป็นความปลอดภัยนะคะของตัวลูกค้าและก็ ตัวเอและทีมงานเองนะคะจึงต้องขออนุญาตว่าจะแจ้งว่า ยังไงแล้วช่วงนี้เอและทีมงานต้องขออนุญาตส่งมอบรถนะคะ ให้ไปกับสไลด์โดยมีมาตรฐานความปลอดภัยสูงนะคะ ตัวนี้ ต้องแล้วก็บอกว่าต้องพูดนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคัน Alphard เอส อาร์ ซี คันนี้ที่จะต้องไปส่งที่ปราจีนเนี่ยพอดีว่าเราคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งมากันดีกว่า เราอย่าเพิ่งเจอกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ต่างคนต่างกลัวกันนะคะ ก็คือรอให้ทุกอย่างคลี่คลายแล้วเดี๋ยวเอกับทีมงานจะตามไปเยี่ยมเองนะคะ ส่วนมาตรการของเราค่ะ ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลย ไหนไฟขาย คันนี้ไปที่ไหนคะ
ค่ะคันนี้นะคะ ส่งมอบที่จังหวัดระยองนะคะ เป็น เอส อาร์ ซี สีขาวค่ะ พร้อมชุดแต่ง Modellista รอบคันค่ะ
ค่ะนะคะก็สำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องไฮบริดนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้ามาด้วยระบบ อี โฟร์ นะคะได้ความเป็น โฟร์ wheel เกาะถนนได้มากขึ้นแล้วก็ได้วงเลี้ยวที่แคบคือ ห้าจุดหก นะคะสำหรับตัวนี้ แม็กจะเป็นขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ค่ะนะคะพร้อมชุดแต่งค่ะ Modellista รอบคัน สำหรับแคมเปญช่วงนี้นะคะเรายังมีต่อเนื่องตลอดแล้วก็ท่านใดนะคะต้องเรียนนิดนึงค่ะว่าต้องขอประกาศเลยค่ะว่าโชว์รูมเรานะคะจะปิดกันตั้งแต่วันที่สามสิบนะคะแล้วก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ ยี่สิบมกราคมเหตุผลที่เราหยุดยาวเพราะว่าเอได้มีการปิดปีใหม่นะคะให้กับพนักงานและเอเล็งเห็นว่าพนักงานเนี่ยจะต้องมีการเดินทางไปต่างจังหวัดหลากหลายที่ไปพบปะใครบ้างเราไม่รู้จึงได้มีการว่าให้พนักงานกลับมาอยู่บ้านกันตั้งแต่วันที่ห้านะคะถึงวันที่สิบเก้าและยี่สิบถึงจะพร้อมที่จะทำงานเพื่อเป็นการระแวดระวังในเรื่องของโควิดด้วยนะคะก็ ตอนนี้ ใครก็ช่วยเราไม่ได้นอกจากตัวเราเองนะคะสำหรับเอเป็นห่วงใยกับ พนักงานทุกคนจริงๆแล้วก็ลูกค้าของเราทุกคนจริงๆนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะท่านไหนที่อยากจะซื้อรถในช่วงที่เราหยุดอยู่นะคะก็ทักทายกันมาได้นะคะเรามีวิธีการส่งมอบแบบปลอดภัยนะคะก็คือเอ Delivery รถส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านค่ะอันนี้ เอส อาร์ ซี และคันนี้ เอส ซี Package ค่ะหน้าตาจะเหมือนกันนะคะกับตัว เอส อาร์ ซี ต่างกันตรงโลโก้ค่ะถ้าตัวเบนซินโลโก้จะเป็นสีนี้แต่ถ้าเป็นไฮบริดโลโก้จะเป็นสีฟ้าค่ะ ภายในเหมือนกันนะคะ คันนี้ส่งที่ไหนคะเหมียว
คันนี้ส่งที่สระแก้วค่ะ
สระแก้วนะคะ
ใช่ค่ะอรัญประเทศ
ค่ะยังไงต้องขออภัยจริงๆนะคะที่เอและทีมงานช่วงนี้เราเดินทางกันไม่ได้แต่ถ้ามองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมองกันอีกแบบหนึ่งเอว่ามันเป็นความปลอดภัยกันทั้งสองฝ่ายจริงๆนะคะแล้วก็ถือว่าเราได้ช่วยประเทศไทยด้วยนะคะในเรื่องของการลดการติดเชื้อและแพร่เชื้อนะคะช่วงนี้ขอให้ลูกค้าเข้าใจเรานิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยของท่านและตัวของพวกเราทุกคนค่ะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาชมต่อเดี๋ยวดูมาตรการนะคะว่ารถเราเนี่ยมีการปลอดภัยยังไงรถทุกคันนะคะก่อนจะส่งมอบนะคะเรามีการพ่นฆ่าเชื้อโรคแล้วภายในรถทั้งหมดนะคะ อ่ะค่ะมาต่อค่ะ
ครับผมคันนี้ครับ Alphard SRC ครับผมสีดำครับ
ค่ะส่งที่ไหนคะคุณท็อป
คันนี้สไลด์ส่งที่จังหวัดปราจีนบุรีครับผม
ปราจีนบุรีนะคะ ก็จริงๆแล้วเอกก็ได้คุยกับลูกค้านี่ก็เป็นลูกค้าที่ซื้ออคุณแก้วนะคะ ซื้อซ้ำและบอกต่อกับเรามาโดยตลอดนะคะสำหรับคันนี้คุณแก้วเป็นคนบอกเอเองว่าเอไม่ต้องมาหรอกส่งแต่รถธรรมดาก็พอ เพราะว่าถ้าไปครั้งนี้ก็คงไม่ได้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนก็ต่างกลัวกันเนาะแล้วก็เป็นการถือว่าดีนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเราเดินทางเนี่ยเราอาจจะต้องไปพักที่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่
ใช่
ใครมานอนก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าฮะแล้วก็ต้องแวะเข้าห้องนงห้องน้ำนะคะ
ใช่ครับ
คือโอกาสทุกอย่างมีหมดค่ะช่วงนี้ทุกคนระวังตัวกันด้วยสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะตอนนี้ที่ออกรถนะคะเดี๋ยวเอจะมีของฝากไปนะคะเป็นตัวที่ใช้เพื่อระวังในเรื่องของโควิดนะคะก็อาจจะช่วยได้บ้างบางส่วนนะคะก็นี้เลยค่ะจะให้ทุกท่านนะคะ จะฝากไปกับรถด้วยเลยเดี๋ยวจะใส่ถุงผ้าไว้ให้นะคะก็จะมียาฟ้าทลายโจรนะคะตัวนี้ก็เอว่า ในความคิดเอเอคิดว่ามันน่าจะช่วยได้นะคะตัวฟ้าทลายโจรทานวันละสามเม็ดนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะไว้พกพาค่ะฉีดฉีดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นี่เอจะฝากไปให้สองนะคะอย่างละสองแล้วก็ตัวสเปรย์ฉีดหน้านะคะตัวนี้ค่ะสมมุติว่าในกรณีที่ เดี๋ยวจะฝากใส่ถุงผ้าไปนะคะในกรณีที่ว่า กลัวเรื่องเชื้อโรคติดหน้าเนี่ยค่ะก็ ฉีดฆ่าเชื้อได้เลยทำจาก น้ำมันมะพร้าว ทำให้หน้าใสด้วยฉีดใส่แมสเราก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีเชื้อโรคติดอยู่ข้างนอกเนี่ยฉีดใส่แมสเราได้เลยค่ะฝากไปนะคะให้ทุกท่านนะคะดูแล ตัวเองกันด้วยนะคะด้วยความห่วงใยนะคะก็สำหรับมาตรการนะคะรถสไลด์ค่ะหนึ่งคนค่ะ รถเนี่ย เราจะให้ถุงมือ นะคะรถสไลด์เนี่ยคือพอไปถึงบ้านลูกค้านะคะ เดี๋ยวอีกคนนึงต้องมาดูด้วยนะคนใหม่ ค่ะ ไปถึงบ้านลูกค้าเราจะให้รถสไลด์เนี่ยมีถุงมือนะคะก็คือถุงมืออันเนี้ยคุณใส่แล้วคุณค่อยขึ้นไปบนรถนะคะพอขึ้นไปบนรถเสร็จปุ๊บ อ่าสไลด์ลงพอสไลด์ลงเสร็จปุ๊บเอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคตัวนี้ฉีดตรงเบาะที่คุณนั่งนะคะพร้อมด้วยกุญแจแล้วก็ตัว พวงมาลัยนะคะฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เก็บเอาไว้ทุกครั้งที่ไปส่งรถให้ทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะเป็นตัวที่สามารถจะช่วยป้องกันได้นะคะฆ่าเชื้อโรคได้ว่าเอาว่าซื้อรถจากเราไม่มีเชื้อโรคติดไปแน่นอนนะคะเอทำทุกขั้นตอนอย่างละเอียดและใส่ใจจริงๆค่ะทุกท่านนะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ใช้รถตู้เอาผ่านและเวลไฟอย่างมีความสุขเดี๋ยวแจกเข้าไปคนละขวดเลย ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ต่อไปรอบหน้า พอใกล้จะหมดแล้วก็ให้เบิก นะคะ ใกล้จะหมดแล้วก็ให้เบิก ฉีดตรงตัวเบาะแล้วก็พวงมาลัยนะคะ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วยถ่ายรูป อ่า ให้ลูกค้าก็ได้คุณแก้วคนเนี้ยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะถ่ายวิดีโอให้นะคะ ช่วยถ่ายด้วยตอนที่เอารถลงอ่ะคุณแก้วคะสำหรับรถเนี่ยลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ฝ่ายขายนะคะ เป็นคนถ่ายการใช้งานนะคะ ถ่ายวิดีโอและแนะนำ Fast Time ไปพร้อมๆกันตอนส่งมอบค่ะสำหรับลูกค้าที่ที่ทางเรายังไม่ได้เดินทางไปส่งนะคะค่ะสำหรับลูกค้าที่ รับรถแล้วนะคะกลัวเรื่องการใช้งานว่าจะใช้ยังไงไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ฝ่ายขายเราวิดีโอคอลแนะนำไปพร้อมๆกันค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ติดเวลากันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ติดเวลากันอยู่ อ่าเดี๋ยวให้ชมด้านหน้านิดนึง เอาละค่ะ เอารถขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับมาตรการนะคะการ ว่าป้องกันการติดเชื้อของเราเนี่ย เราทำยังไงเวลาที่ลูกค้ามา service หรือมาชมรถนะคะ ต้องขอให้ทุกท่านนะคะ รักษากฎระเบียบนิดนึงนะคะ ต้องขอรบกวนเลยว่ามาที่เราต้องใส่แมสตลอดเวลานะคะ แล้วก็เราจะมีเครื่องฆ่าเชื้อโรคด้วย มาชมกันค่ะ เอารถขึ้นเลย ปิดปิด ก็ต้องขออนุญาตนะคะอวยพรไว้เลยล่วงหน้านะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะทั้งสามคันนี้นะคะ ขอให้รถทุกคันนะคะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด รับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยค่ะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็สัญญาค่ะ ถ้าโควิดหมดแล้วเอฟเดินทางไปเยี่ยมแน่นอนนะคะ ทุกท่านค่ะ เอาละค่ะทุกท่านนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้ามาที่นี่นะคะ ต้องรบกวนอันดับแรกนะคะ เข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วพอเข้าเสร็จปุ๊บพอท่านจะกลับนะคะ ให้ท่านกลับมาเข้าเครื่องฆ่าเชื้อโรคอีกครั้งหนึ่งมั่นใจได้ว่าท่านจะไม่ติดเชื้อโรคจากทางเราไปแน่นอนนะคะ เพราะเป็น เครื่องฆ่าเชื้อโรคค่ะตัวนี้ แล้วก็ตรงพื้นนะคะรบกวนเหยียบนิดนึงนะคะ จะเป็นผ้านะคะ ผสมกับแอลกอฮอล์นะคะ ตรงนี้ เข้าฆ่าเชื้อค่ะ เอาละค่ะไปชมซิข้างบนมีอะไร เอ๊ะมือสัมผัสประตู เอ๊ะกดติดโรคไหม นี่เลยค่ะ อ่าอันนี้จะมีเป็นเขาเรียกว่า ตรวจวัดไข้ในตัว ถ้าลูกค้าไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะต้องขออนุญาตว่าเราจะมีสถานที่ให้ลูกค้านั่งรอข้างนอกนะคะพักแล้วก็ลองเข้ามาวัดอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ต้องขออนุญาตเอ่อ ขออนุญาตไม่ได้ให้ชมรถนะคะต้องขอโทษจริงๆนะคะเป็นมาตรการจริงๆนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะที่นั่งของเราเนี่ยก็จะมีฉากกั้น ค่ะ มีฉากกั้นนะคะคุยกันผ่านฉากกั้นนะคะเพราะมีเครื่องฟอกอากาศค่ะ ทุกจุด ค่ะ และข้อสำคัญนะคะหลังจากที่ชมรถแล้วจับจองแล้วหรือว่ามา service แล้วนะคะ ก่อนกลับต้องรบกวนขอให้ไปเข้าเครื่องพ่นฆ่าเชื้อโรคอีกครั้งหนึ่งท่านจะมั่นใจได้นะคะว่าไม่ติดเชื้อโรคจากเราไปค่ะสำหรับโชว์รูมฝั่งเดิมนะคะก็จะมีเป็นตามนี้เลยนะคะมีรถให้ชมหลากหลายค่ะ Mini จี พี อาร์ แปด นะคะ แล้วก็ Mustang Beetle Cayenne Alphard นะคะ Harrier ค่ะมีให้ชมหลากหลายแล้วก็โตโยต้า Step เอ่อขอโทษค่ะ Honda นะคะ Step Wagon นะคะมีให้ชมหลากหลายสำหรับโชว์รูมใหม่ก็ยังมีหลากหลายนะคะหากเรียนเชิญนะคะก็เราใครจะซื้อรถช่วงนี้รีบทักกันเข้ามาค่ะจะปีใหม่แล้วนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะจากโรคร้ายโควิดครั้งนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวทั้งสามคันจะเดินทางกันแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ